นะคนที่มีเส้นหัวใจ โง่ซื่อนะตามตำราเนี่ยคือ เขาก็ว่าเป็นคนโง่เรื่องความรักนะ แต่ความจริงเนี่ยความจริงเนี่ยความจริงเนี่ยคือคือคือไม่ได้โง่หมดทุกเรื่องแต่จะโง่ ต่อเมื่อ เชื่อใจหรือไว้วางใจหรือว่ามีความรักความชอบ เกี่ยวขึ้นมา บางทีก็เป็นคนใจดีมันก็กลายเป็นคนโง่นะประมาณว่าคนมายืมตังค์เนี่ย ก็ให้เขาอะแล้วสงสารเขาด้วยนะให้พอป่ะ เอาไปแทงบอลอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ทรงไม่ได้สืบอะไรเลยเงี้ยมันก็เลยเหมือนเหมือนคนโง่ๆซื่อๆเงี้ย นะ เพราะว่ามันเป็นเส้นหักลง เส้นหัวใจมันหักลงหักลงมันก็ประมาณว่าหัวอ่อนคือความคิดเนี่ยอ่อนลง อ่อนวิจารณญาณเนี่ยมันต่ำลง เหมือนก็มีความรักอ่ะ มีความรักเราก็มี มันวิจารณญาณมันต่ำอ่ะ ก็เลยไปรักกับคนที่เข้ามาหลอก เชื่อแล้วว่ารักแต่หัวใจมันยาวคือ หัวใจมันยาวก็พยายามมันก็รักจริงอ่ะแต่ แต่แต่วิจารณญาณหรือว่าความความคิดหน้าคิดหลังมันมันต่ำมัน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  มันมันหักลงอ่ะมันก็ง่ายว่าคิดผิด บางที บางทีก็บางคนบางคนก็เป็นความหมายตามเส้นเนี้ยก็เป็น ถ้าไม่มันก็บางทีมันก็ บางทีก็ ก็โง่จริงๆก็คือบางคนบางที่เข้ามาดูลายมือเนี่ยมีเส้นหัวใจแบบเนี้ย บางคนก็ คือคือเชื่อว่ารัก ยอมเสียตัวให้ยอมอะไรให้ เป็นผู้ชายก็ มามี รักก็ ผู้หญิงก็มาบอกเนี่ยหนูจนหนูไม่มีตังค์หนูไม่มีเนี่ย หลอกเอาเงินได้เหมือนกัน มันก็ประมาณแบบเนี้ย แต่ความจริงพอเส้นหัวใจที่มันหักขาลงเนี่ยบางทีก็เธอเรียกว่าแพ้ใจตัวเอง บางคนก็ เป็นแบบแพ้ใจตัวเองไป ติดอะไรก็ติดอยู่งั้นนะ ติดเหล้าก็ติดอยู่งั้นติดบุหรี่ก็ติดอย่างนั้น ติดเกมก็ติดอยู่งั้นนะ เป็นผู้ที่แพ้ใจตัวเองหลายครั้งหลายคราว แต่ แต่ก็แต่ผมก็ความหมายเนี่ยมัน มันก็ตามเนี่ยนะ แต่เท่าที่สังเกตคนพวกนี้ก็เชื่อก็ก็เชื่อถือได้ ไม่โกรธ ถ้าเส้นอื่นๆไม่ไม่เสีย นะ มันก็ถ้าไม่มี ก็น่าจะเป็นคนไว้ใจได้ แต่ว่าถ้าเราไปรักกับคนที่มีเส้นหัวใจแบบเนี้ย ก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเขา ถ้าเขา ถ้าเขาซื่อนะ ถ้าเขาซื่อนะ ถ้าเขาซื่อกับเรานะ แต่ แต่ถ้าเขาไปซื่อกับคนอื่น มันก็อีกเรื่อง แล้วเขาไปโง่คนอื่นมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แต่ แต่จะซื่อโง่เรา แต่เรารักเขาอะดี นะ แต่ว่ามันก็เป็นเส้นหัวใจที่หักลงคือมันไว้วางใจ บางคนเขาเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย มันก็ไว้ใจ คือโง่ซื่อไง ผัวก็ไม่มีชู้อะ เราก็ไม่ได้ ติดตามสอบถามบางทีผัวไปทำงานต่างจังหวัด สามีไปทำงานต่างจังหวัด เขาส่งเงินมาให้ทุกเดือนเนี่ยเหมือนเดิม แฮปปี้ เธอก็ทำงานอย่างเธอก็ทำงานของเรา ผ่านไปปี จนเขาไปมีชู้เรื่องไปยาวจนจะ แล้วเพิ่งจะมารู้ตัวก็มีก็มันก็เป็นแบบเนี้ย แล้วก็เขาก็บางทีก็เข้ามาทำลายทรัพย์สิน แต่ว่าเรามามองจากเส้นหัวใจเส้นเดียวเราไปไปทายเป็นฟุ้งบนฟ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ เราต้องดูอย่างอื่นด้วย